ธรรมะจากพระไตรปิฎกกัน ข่าวพวททันเหตุการณ์นะ กสิกรรมจิตอาสาแปลงพ้นทุกข์ ก็ทำกันไปดินไม่ค่อยดีแปลงพ้นทุกข์บน แต่ก็เริ่มมีข้าวงามขึ้นมาเอาใส่ปุ๋ยใส่อินทรีย์วัตถุกันไปก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆบางส่วนของแปลงพ้นทุกข์หรอกที่ดินยังไม่ดีนะ มันมีการปรับพื้นที่ นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ดินดีนะมีบางส่วนก็ปรับกันไปนี่เริ่มทดลองปลูกหอมแล้วนะใช้ได้นะปลูกหอมใช้ได้ใช้ได้นะ เนี่ยปลูกแตงนะเนี่ยหรือหรือไม่ใช่ไม่ใช่ แตงนะ แตงนะ เหมือนกันกับฟักทองนะ แตงแตง ปลูกแตง นี่ เห็นไหมทดลองปลูกอะไรเนี่ย หอมหอมใช้ได้แล้วนะเอามาทำน้ำพริกทำกับข้าวได้ ทดลองหลายๆแบบดีนะ ทดลองหลายแบบ สมุนไพรไทยใช้ปรับสมดุล นะ เนี่ยสมุนไพรก็มีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเรียนรู้ไปนะ นะ อ่าสีแดงฤทธิ์ร้อนมีอะไรนี่นะมี สีแดงก็มี โอ้นี่เขาเขียนสีแดงฤทธิ์ร้อนสีเขียวฤทธิ์เย็น ก็นี่แหละเยอะแยะนะสมุนไพรไทยอ้าวตะไคร้กระชายข่าสาบเสือนะพวกนี้ นะ ก็มีทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นดูเอานะน้ำนมราชสีห์ใบมะกรูดใบมะขามหญ้านางอ่อมแซบ หญ้าปราบใบมนใบเตย ว่านกับหอยลูกใต้ใบว่านงอกใบเปล้าผักบุ้งแพรวแดง ใบบัวบกนะอ้าวก็ดูเอา นะมีอะไรอะไร จริงๆบางอย่างก็มีทั้งร้อนทั้งเย็นสาบเสือมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะปนๆกันไป นะจะว่าร้อนก็ได้จะว่าเย็นก็ได้ได้หมดเพราะเขามีหมด <laughs> ก็ไม่ผิดหรอกนะ <coughs> ศูนย์แบ่งปันร้านดอยฟ้านะสุขแบ่งปันหน้าร้านดอยฟ้าชุมชนภูผาฟ้าน้ำ แจกข้าวสวยห่อใบตองแกงส้มมะละกอจากเบิกบาน นะกระท้อนลอยแก้ว กระท้อนแช่อิ่มนมกล่องถั่วทองหอมกระเทียม และกล้วยน้ำว้าลูกโตๆแจกหนังสือ คู่มือสุขภาพพึ่งตน แพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤต โควิด สิบเก้า นะ วางของแล้วก็กลับว่างั้น <laughs> วางแล้วก็กลับเลย อ่าอ้าวอ้าวแบ่งปันกันไปนะไม่มีปัญหา นะแบ่งปันกันไป นะเป็นเรื่องที่ดี <coughs> ผลผลิตบ้านจิตอาสาอุดมสมบูรณ์ อารักศีลกทมโหข้าวงามเชียวเอามาใช้ประโยชน์เยอะโอ้โห พืชไร้สารพิษนะพืชผักผลไม้ไร้สารพิษงามเชียวอ่าดีอ่าปลูกไปนะ ดีดีดีเอามาใช้ประโยชน์กันเอามาเกื้อเอามาพึ่งตนเอามาแบ่งปันนะโอ้โห ไม่เบานะเนี่ยปลูกไว้นี่นะโอ้โห อุดมสมบูรณ์ใช่ ใช้ได้ อันนี้อาล่าออสเตรเลียนะอ้าวก็แม่อุดมสมบูรณ์ไม่น้อยเลยนะเนี่ย ที่ออสเตรเลียก็มีอยู่มีกินกันดีนะอย่างเงี้ยดีมากเลยนะโอ้อย่างนี้ก็จะพึ่งตนและช่วยเหลือผู้อื่นได้ อืม ทำไปเลยอย่างนี้แหละน่าชื่นใจแต่ละที่แต่ละแห่ง อันนี้ ผลผลิตบ้านจิตอาสาโอ้เนี่ย นะ สิบเจ็ดถึงสิบแปดสิงหาหกสี่ พี่น้องรวมพลังมาช่วยกันขุดมันนะ ทำ ในเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่โอ้โห น้าหมูคำนวณผิดคิดว่าตนเองพาพี่น้องลงแค่สองไร่ว่างั้นนะโอ้โหแล้วมันสี่ไร่ <laughs> ช่วยกันทำสองวันแล้วนะแล้วก็ลำเลียงส่งลานมันค่ะนะกิโลกรัมละสองบาทนะห้า สองจุดศูนย์สองบาทอืมอ่านะแต่หมูก็เก็บไว้ทำน้ำหมักแอลกอฮอล์ตามนโยบายของอาจารย์นะทำไว้ด้วยเก็บไว้ด้วยนะเดี๋ยวเชื้อเข้าหมากไปใส่ นะ <coughs> ไอ้ส่งขายโรงมันก็ส่งขายไป จริงๆแม่ เอาไว้ทำเชื้อเราเลยเนี่ยมันไร้สารพิษนะ เอาไว้ทำเชื้อข้าวหมากนะมันหมาก <laughs> ใช้ทำมันหมากได้ใช้แทนข้าวได้เราก็จะได้แอลกอฮอล์ธรรมชาติเยอะแยะเลยนะ ถูกกฎหมายด้วยนะเพราะว่าเราทำข้าวหมาก ใช้เชื้อข้าวหมากทำก็ได้แอลกอฮอล์มาไว้ใช้เอาได้ อาจจะส่งโรงมันก็ส่งบางส่วน เหลือไว้เยอะๆหน่อยก็ได้นะเอาไว้แบ่งปันกัน โอ้ยสับตากแห้งนะเอาไว้ส่งแบ่งปันกันไปสับตากแห้งได้แล้วก็ ส่งให้เครือข่ายเรา ไปทำ ไปทำแอลกอฮอล์ไว้ใช้นะ <laughs> อืมอ้าวอ้าวอ้าวดีแล้วดีแล้วขอบคุณอนุโมทนานะโอ้ได้เยอะเลยนะเนี่ยมันเนี่ยโอ้ยนี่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 มันจะได้แอลกอฮอล์ไว้ในแอลกอฮอล์ธรรมชาติไว้ทำ หมักสมุนไพรไว้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยดีดีดี โอ้ยถ้าเป็นอาจารย์จะไม่ขายหรอกนะ เอาไว้แบ่งปันเอาไว้สับแล้วก็แบ่งปัน นะสับให้แห้งก็ได้นะตากแห้งไว้สับตากแห้งไว้สับสับสับแล้วก็เอาไว้แบ่งปันนะนะ ษาเราเอาไว้แบ่งปันประชาชนที่ต้องการ นะตอนนี้ทำอันนี้อาจารย์ได้สูตรทำข้าวหมากแล้วนะสบายมากเลยทีนี้นะทดสอบแล้วก็ ใช้ได้ใช้ได้ดีมากเลยเอาไว้สกัดสมุนไพรเราไม่ต้องซื้อแอลกอฮอล์เขาต่อไป ทำน้ำมันเขียวเราใช้เองก็ได้ไว้ทำน้ำมันเขียวแจกจ่ายเจือจานเนี่ยโอ้ยไม่ต้องไปซื้อแอลกอฮอล์ใครเลยทำเองเลยถูกกฎหมายด้วย <coughs> ทำแค่ระดับข้าวหมากไม่เป็นไร ทำแบบเดียวนี่แหละเอาไปนึ่งนะไปนึ่งเอาไปต้มไปนึ่ง สบายเลยไปต้มไปนึ่งแล้วก็ใส่เชื้อข้าวหมากลงไปเท่านั้นแหละหมักไว้โอ้ยหอมหอมหอม นะสามสี่วันก็นะสามสี่วันก็ใส่ผลไม้ลงไปก็หอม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 และหอมนะ อย่างดีเลยแหละนะ ดี อ่านี่อปริหารธรรมทีมสื่อและวิชาการนะ ก็ดี